งส์ลง แล้วก็หงส์ลงสว่างสีเยี่ยมห้อง แล้วก็หงส์ลงดอกฝูง แล้วพอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ แล้วพออีจอคนใหม่มาแล้ว สองตัวนี้เขาทาแป้งให้เขาแล้ว ต่ออีเขาก็ใช้นี้ ต่อเอาไว้ครับต่อเอาไว้ด้วยแถบเลเซอร์ แล้วเสร็จ อีฟเขาก็มาพาวออีออกไป แล้วพอเขายินเสียงเลเซอร์พวกเขาก็ออกมาได้ แล้ว ขณะเขากำลังจะบินออกจากรังนี้เข้าไปที่โลกเขา เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน แล้วพอ อันนี้มันบอกว่าให้หยุดแต่ไม่หยุดแต่น้ำแต่เขาพูดแสงเลเซอร์แต่อันนี้กันแสงเลเซอร์เอาไว้ได้ แล้วอีฟเขาก็ยกว่าอีฟไปไกลๆแทน แล้วเขาก็มาถึงโลกทันทีเลย แล้วเสร็จวออีหยงกระแทกปุ๊บ แล้วทุกคนบอกว่าให้วออีเข้มแข็งแล้วก็ใช้ใหญ่ช่องแทนพอมาถึงโลก แล้ววออีก็เข้มแข็งก็มาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ